รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle.
mixer คือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำการรวม หรือเรียกว่าทำการผสม mixing จัดระบบและเปลี่ยนแปลงความดัง ปรับการเคลื่อนไหวสัญญาณเสียงหรือไดนามิก mixer ทำหน้าที่คือ เครื่อง mixer หรือแผงควบคุมการผสมเสียงหรือแผงคอนโซล มีความหมายเดียวกัน เป็นอุปกรณ์ที่ยอมให้เราสามารถปรับแต่งตำแหน่ง ทำเอฟเฟกต์ และชดเชยระดับเสียงแตกต่างกันจากหลาย ๆ แหล่ง เพื่อให้ได้รับคุณภาพเสียงโดยรวมออกมาเป็นคุณภาพดีที่สุด และทั้งหมดนี้เรียกว่าการผสมเสียง
สวิตช์เลือกไมค์ไลน์เทปอินพุต ทำหน้าที่เป็นตัวเลือกแหล่งสัญญาณที่เข้ามาเพื่อให้ความเหมาะสมของสัญญาณก่อนที่จะป้อนเข้ามาให้เหมาะสมกับภาคปรีแอมป์มากที่สุด และเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอาการแตกภาคในขณะใช้งาน เราสามารถปรับระดับสัญญาณได้ด้วยดูที่มิเตอร์ แพน ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายตำแหน่งสัญญาณให้ไปทางซ้ายหรือขวา และทำหน้าที่เป็นตัวถ่ายโอนสัญญาณลงร่องเสียงเพื่อป้อนเข้าสู่เครื่องบันทึกเทปอีกด้วย ปรี หมายถึง สัญญาณที่เข้ามาในแชนแนลเสียง mixer จะถูกดักออกมาก่อนที่จะผ่านเข้าสู่เฟดเดอร์หลักที่ mixer ซึ่งเมื่อดึงเฟดเดอร์หลักลงมาเพื่อลดสัญญาณเสียงลง สัญญาณเสียงก็จะไม่เบาตามไปด้วย แต่จะไปดังออกที่ภาคปรี ซึ่งอาจจะพ่วงต่อไปยังเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่น รีเวิร์บ เป็นต้น ดังนั้นเสียงที่ยังคงได้ยินก็จะเป็นเสียงที่มาจากรีเวิร์บนั่นเอง ผลคือ สัญญาณที่จะเข้ามาเป็นอิสระไม่ขึ้นกับเฟดเดอร์หลักที่ทำให้สามารถนำสัญญาณนั้นๆไปใช้เพื่อผลทางเสียงได้ตามต้องการหรือสร้างสีสันทางเสียงและมิติได้อีกทางหนึ่ง โพส หมายถึง สัญญาณที่เข้ามาแชนแนลเสียงของ mixer จะมีผลดังเบาตาม fader หลัก คือเมื่อเราลด fader ลง สัญญาณที่เข้ามาจะลงตามไปด้วย แม้ว่าสัญญาณจะถูกแย่งส่งออกไปยังเอฟเฟกต์อื่นๆก็ตาม Stereo Master Fader มีอยู่สองลักษณะคือ แบบสไลด์วอลลุ่มและแบบหมุน ทำหน้าที่เป็นตัวปรับความดังเบาของสัญญาณทั้งหมดบน mixer ทั้งซ้ายและขวา ก่อนที่จะออกไปสู่เครื่องมือต่างๆ โซโล ทำหน้าที่ตัดสัญญาณแต่ละช่องเสียงออกมาเพื่อการรับฟังโดยอิสระ โดยเราจะได้ยินเฉพาะช่องเสียงที่เรากดปุ่มโซโลใช้งานอยู่เท่านั้น โดยไม่จำเป็นต้องปิดช่องเสียงอื่นๆ เช่น ในขณะที่กำลังฟังเสียงที่เข้ามาใน mixer สี่ช่องเสียงพร้อมๆกัน และเราต้องการฟังตรวจสอบเสียงจากช่องเสียงที่สองเพียงช่องเดียว เราก็กดปุ่มโซโลลงไป เราจะได้ยินเสียงจากช่องเสียงที่สองเท่านั้น ซึ่งมันจะทำหน้าที่ตัดแยกเสียงในช่องเสียงอื่นๆให้เงียบโดยอัตโนมัติ Direct Output ทำหน้าที่ดักสัญญาณที่เข้ามาโดยไม่ผ่านปุ่มต่างๆบน mixer เพื่อให้สามารถนำสัญญาณสดๆนี้ไปพ่วงกับอุปกรณ์ปรุงแต่งเสียง หรือเครื่องบันทึกเสียงได้โดยตรงตามแต่วัตถุประสงค์ กรุ๊ปหรือบัส ทำหน้าที่รวมสัญญาณที่เข้ามาจากหลายช่องเสียง เพื่อรวมสัญญาณให้ออกที่เอาต์พุตเดียว เพื่อส่งต่อไปยังเครื่องบันทึกเทปหรือเครื่องขยายเสียง หรือช่องเสียงภายใน mixer เช่น เราสามารถกรุ๊ปหรือบัสเสียงกลุ่มนักร้อง ประสานเสียงจากหลายๆช่องเสียงบน mixer ให้ออกเป็นช่องเสียงเดียว ได้ด้วยการคุม fader เพียงตัวเดียว เพื่อสะดวกต่อการควบคุมความดังเบาของสัญญาณทั้งหมด การส่งสัญญาณบัสหรือกรุ๊ปทำได้โดยการใช้แพนเป็นตัวจ่ายสัญญาณว่าไปทางไหน ควบคู่ไปกับช่องเลือกสัญญาณ ออกซิไลอารี เรียกย่อๆว่า ออกเซน ทำหน้าที่เป็นตัวจ่ายสัญญาณที่เข้ามาในแต่ละช่องเสียง เพื่อส่งต่อไปยังอุปกรณ์ปรุงแต่งเสียงต่างๆ หรือแหล่งรับสัญญาณอื่นๆ ตามที่เราต้องการ ออกเซน จะมีมาสเตอร์ออก ซึ่งควบคุมความแรงของสัญญาณออกทั้งหมดในทุกช่องเสียงบน mixer อีกต่อหนึ่ง